เมื่อชายที่มีเซนส์ในการเห็นผี จ้างฆาตกรสุดโหด ให้มาฆ่าตัวเองและลูกสาว สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน แอดมินเมเนตและแมลงหนังสตูดิโอภูมิใจนำเสนอการสปอยล์หนังที่มีชื่อเรื่องว่า Our Evil หนังสายโหดจากประเทศ Brazil แต่ก่อนที่จะไปรับฟัง ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่องแมลงหนัง ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆ ออกมาให้แฟนๆช่องแมลงหนังได้ติดตามต่อไปนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหาของหนังกันเลย โดยตัวหนังเนี่ยเริ่มเล่าเรื่องที่ชายคนหนึ่ง เขาเป็นชายหัวล้านที่มีชื่อว่าอาตัว ซึ่งดูเหมือนว่าอาตัวนั้นกำลังค้นหาข้อมูลอะไรสักอย่างบนโลกอินเทอร์เน็ต และเว็บที่อาตัวเข้ามันคือ dark web เป็นเว็บที่รวมทุกอย่างเกี่ยวกับของผิดกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นฆาตกร ยาเสพติด และเป็นอะไรที่หาตัวตนไม่ได้ โดยอาตัวนั้นพยายาม search หาข้อมูล เกี่ยวกับฆาตกรต่อเนื่องโรคจิตที่โหดที่สุดใน dark web เมื่อเขาได้ข้อมูลมาเขาก็พยายามติดต่อหาฆาตกรโรคจิต โดยการทิ้งข้อความไว้ว่าเขานั้นมีความต้องการที่จะให้ฆาตกรโรคจิตนั้นมาฆ่าคนคนหนึ่งให้กับเขา โดยอาตัวได้นัดหมายให้ฆาตกรมาเจอเขาที่ผับแห่งหนึ่งในช่วงเวลากลางคืน เมื่ออาตัวได้เจอกับฆาตกรโรคจิต เขาได้บอกกับฆาตกรโรคจิตว่า ผมนั้นอยากให้คุณฆ่าคนสองคนในงานวันเกิดของลูกสาว คนแรกก็คือลูกสาวของผม ส่วนคนที่สองก็คือผมเอง ถ้าหากว่าคุณทำสำเร็จ ผมจะมอบทรัพย์สมบัติ รหัสตู้เซฟ และทุกอย่างที่ผมมีนั้นให้กับคุณ ฆาตกรโรคจิตได้ฟังดังนั้น เขาก็ตอบตกลงในทันที จากนั้นตัวหนังก็ตัดฉากมายังงานวันเกิดลูกสาวของอาตัว ซึ่งในตอนนั้นอาตัวกำลังจุดเทียนงานวันเกิดให้กับลูกสาวของเขา ฆาตกรโรคจิตก็โผล่มาพอดีมันได้ใช้ปืนยิงไปที่ศีรษะลูกสาวของอาตัว แบบที่เรียกว่าสมองกระจุย จากนั้นฆาตกรโรคจิตก็หันปืนมายิงที่หัวของอาตัวอีกหนึ่งนัด เพื่อพ่อลูกนั้นตายเป็นที่เรียบร้อย จากนั้นตัวฆาตกรก็ได้เอาแฟลชไดรฟ์ที่อาตัวนั้นทิ้งไว้ เสียบกับคอมพิวเตอร์เพื่อค้นหารหัสตู้เซฟ แต่ตัวฆาตกรก็ได้ไปเจอกับคลิปคลิปหนึ่ง ซึ่งเป็นคลิปที่อาตัวนั้นบันทึกไว้ก่อนที่เขาจะจ้างให้ฆาตกรมาฆ่าเขากับลูกสาว ในช่วงต้นคลิปที่อาตัวนั้นบันทึกไว้ เขาได้บอกว่า ถ้าเกิดว่าฆาตกรนั้นอยากได้ทรัพย์สมบัติของเขา ให้เขานั้นดูคลิปนี้จนจบ ซึ่งทำให้ฆาตกรไม่มีทางเลือก เขาจึงต้องจำเป็นที่จะดูคลิปที่อาตัวนั้นบันทึกไว้ให้จบ เพราะฆาตกรนั้นคิดว่าอาตัวคงจะพูดรหัสเซฟ ภายในคลิปวิดีโอที่เขากำลังเปิดดู โดยเนื้อหาในคลิปทำให้ฆาตกรนั้นรู้ว่าอาตัวและลูกสาวไม่ใช่พวกเพี้ยนที่จ้างฆาตกรโรคจิตให้มาฆ่าตัวเองกับลูกสาว ที่อาตัวนั้นทำไปทั้งหมด เพราะว่าเขานั้นมีเหตุผล และมันเป็นเหตุผลที่ทำให้ฆาตกรโรคจิตถึงกับขวัญผวาเลยทีเดียว โดยต้องเล่าเท้าความในสมัยที่อาตัวนั้นยังเป็นเด็ก เขานั้นมีสัมผัสพิเศษหรือว่าเซนส์ทำให้เขานั้นสามารถติดต่อกับพวกวิญญาณ และเห็นสภาพร่างกายของชีวิตหลังความตายทำให้อาตัวนั้นไม่ค่อยมีความสุข เพราะเขาต้องทนเห็นพวกวิญญาณที่อยู่รอบๆตัวเขาในทุกๆวัน และวิญญาณที่มาหาอาตัวแต่ละราย ก็มีสภาพร่างกายที่ไม่ค่อยสมประกอบสักเท่าไหร่ บางรายก็เต็มไปด้วยเลือด บางรายก็คอขาด บางรายก็มีแค่แขนกับขา จนอยู่มาวันหนึ่งอาตัวนั้นเกิดทนไม่ไหวกับชีวิตที่เขามี ยิ่งนับวันนานเท่าไหร่ วิญญาณก็มาให้เขาเห็นมากขึ้นมากเท่านั้นทำให้อาตัวนั้นทนไม่ไหวกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น เขาจึงได้ฆ่าตัวตาย จากการที่อาตัวนั้นฆ่าตัวตายมันได้พาเขาไปยังอีกโลกหนึ่ง ซึ่งมันทำให้เขาได้เจอกับพ่อของเขา ซึ่งแต่งตัวเหมือนกับตัวตลก พ่อของอาตัวได้บอกกับอาตัวว่าพลังของอาตัวนั้นมีไว้สำหรับช่วยเหลือพวกวิญญาณ การที่พวกวิญญาณนั้นปรากฏตัวให้อาตัวเห็น เพราะเขานั้นต้องการขอความช่วยเหลือ ถ้าอาตัวนั้นช่วยเหลือจะเป็นการปลดปล่อยพวกวิญญาณให้ไปยังสู่สุคติ แต่ถ้าเกิดว่าอาตัวนำพลังไปใช้ในด้านลบ จะทำให้เรื่องเลวร้ายนั้นเกิดขึ้นเมื่ออาตัวได้ฟังพ่อของเขาพูด เขาก็เลยเปลี่ยนใจไม่ฆ่าตัวตาย และคิดว่าจะกลับไปช่วยเหลือดวงวิญญาณที่มาปรากฏตัวให้เขาเห็น จากนั้นอาตัวก็ทำตามคำสอนของพ่อโดยการช่วยเหลือพวกวิญญาณมาตลอด ซึ่งส่วนใหญ่จะมีสาเหตุการตายมาจากการฆาตกรรม อาตัวก็ได้ทำการปลดปล่อยดวงวิญญาณพวกนี้ให้ไปสู่สุคติจนอยู่มาวันหนึ่งอาตัวได้รับการติดต่อให้ไปช่วยหญิงสาวคนหนึ่งที่มีอาการคลุ้มคลั่ง ซึ่งคนที่ติดต่ออาตัวไปก็คือแม่ของหญิงสาวที่คลุ้มคลั่ง ในตอนนี้เองที่ทำให้อาตัวนั้นรู้จักกับลูกสาวของเธอ เด็กผู้หญิงคนนี้เธอมีชื่อว่ามิเชล และดูเหมือนว่าอาตัวจะถูกชะตากับมิเชลเป็นอย่างมาก ก่อนที่อาตัวจะไปทำพิธีไล่วิญญาณ เขาได้บอกกับมิเชลว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ให้มิเชลนั้นปิดหูและปิดตาไว้ จากนั้นอาตัวก็ได้เข้าไปในห้องพร้อมกับยายของมิเชล ซึ่งในห้องนั้นมีแม่ของมิเชลนอนอยู่บนเตียง อาตัวจึงได้พยายามขับไล่วิญญาณชั่วร้ายที่สิงอยู่ในร่างแม่ของมิเชล แต่มันกลายเป็นว่าสิ่งที่เขาเจอไม่ใช่เพียงวิญญาณทั่วไป แต่มันเป็นซาตานที่หลุดออกมาจากขุมนรก และซาตานตัวนี้ไม่สามารถที่จะกำจัดได้ อาตูจึงได้ทำการขับไล่ซาตานดวงนี้ออกจากร่างของแม่มิเชล ทำให้ซาตานนั้นฆ่าแม่ของมิเชล รวมถึงยายของมิเชลด้วย เสียงร้องของผู้เป็นแม่ทำให้มิเชลนั้นเปิดตาและผลักประตูเข้ามาในห้องที่กำลังทำพิธีอยู่ ทำให้ซาตานนั้นเข้าไปสิงอยู่ในร่างของมิเชล ทำให้อาตัวไม่สามารถจะขับไล่ซาตานกลับไปยังขุมนรกได้ แต่มันก็มีวิธีอยู่ว่าซาตานนั้นจะโผล่มาอีกครั้งในตอนที่มิเชลนั้นอายุครบ ยี่สิบ ปี ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา อาตัวก็ดูแลมิเชลและรัก เหมือนกับว่ามิเชลนั่นคือลูกสาวแท้ๆของเขา ซึ่งตรงจุดนี้เองที่ทำให้ฆาตกรนั้นตกใจ เพราะวันนี้เป็นวันครบรอบอายุ ยี่สิบ ปีของมิเชล และมันเป็นวันที่ซาตานที่สิงอยู่ในร่างของมิเชลนั้นจะได้ออกมา และนี่มันก็คือเหตุผลว่าทำไมอาตัวจึงได้จ้างฆาตกรต่อเนื่องจาก dark web ให้มาฆ่าเขากับลูกสาว ในตอนแรกฆาตกรโรคจิตก็คิดว่าเรื่องที่อาตัวนั้นเล่ามันคือเรื่องล้อเล่น เขาจึงได้เหลือบไปเห็นข้อความที่อาตัวนั้นทิ้งไว้ว่าเรื่องที่เขาเล่าทั้งหมดมันเป็นเรื่องจริง แต่มันก็ไม่ทันซะแล้วเพราะตอนนี้ซาตานได้ปรากฏตัวต่อหน้าฆาตกรโรคจิต ซึ่งเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันเป็นการวางแผนของอาตัว เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าซาตานตัวนี้จะต้องออกมาในวันที่มิเชลนั้นมีอายุครบ ยี่สิบ ปี เพื่อลากใครสักคนนั้นกลับลงไปยังนรก อาตัวจึงได้เลือกฆาตกรโรคจิต เพื่อให้มาฆ่ามิเชลแล้วก็ฆ่าเขา และมันจะทำให้ซาตานตัวนี้นั้นออกมาและเจอกับฆาตกรโรคจิต เพราะฆาตกรโรคจิตต่อเนื่องคนนี้ เขานั้นมีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดใน dark web ผ่านการฆ่ามาอย่างโชกโชนทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการถลกหนังหัวของเหยื่อ ฆ่าเหยื่อโดยวิธีแปลกๆ ดูอย่างตัวอย่างที่ใช้ปืนลูกซองนั้นยิงศีรษะของมิเชลก็ได้ ยิงเสร็จแล้วยังสั่งพิซซ่ามากินต่อ ไร้จิตสำนึกที่สุด บอกเลยว่าแต่ละอย่างที่ฆาตกรคนนี้นั้นทำกับเหยื่อนั้นโคตรเหี้ยม จากนั้นตัวหนังก็พาเราไปยังอีกโลกหนึ่ง เหมือนเป็นช่วงรอยต่อระหว่างโลกกับสวรรค์ อาตัวได้เจอกับพ่อของเขาอีกครั้ง อีกทั้งยังได้เจอกับพวกดวงวิญญาณที่อาตัวนั้นเคยช่วยเหลือ โดยดวงวิญญาณพวกนี้นั้นกล่าวคำสรรเสริญให้กับอาตัว และสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา คือการได้เจอลูกสาวที่เขารักมากที่สุดอย่างมิเชล และทั้งหมดที่อาตัวนั้นวางแผนขึ้นมา เพื่อที่จะให้ดวงวิญญาณของมิเชลไม่ถูกซาตานลากไปยังขุมนรก จากนั้นตัวหนังก็ตัดฉากจบเพียงเท่านี้ เป็นยังไงบ้างครับกับการสปอยล์หนังที่มีชื่อเรื่องว่า Our Evil เรียกได้ว่าหักมุมสุดๆ ใครจะคิดครับว่าชายคนหนึ่งจะจ้างฆาตกรโรคจิตที่โหดที่สุดบน dark web ให้มาฆ่าตัวเองกับลูกสาว เพื่อจะให้ซาตานนั้นลากดวงวิญญาณของฆาตกรโรคจิตลงไปยังขุมนรก ใครมีความคิดเห็นยังไง ผมฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป ส่วนใครดูและถูกใจ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแมลงหนังได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ออกมาเยอะๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ